เบื้องหลังการเป็นคนท้อง1 วัน
เนี่ยเธอลูกมันเท่ากับท้องเขาไหมเธอว่าแต่เล็กกว่านะเอิญว่า
เออ
เนี่ย
แต่อันนี้กูว่ามันหนักกว่าเยอะนะ
หนักแบบนี้ค่ะ มา เราจะไม่ให้คิวลองเป็นคนท้อง พร้อมยังที่รัก
ไม่
อ้าวอยากทำเพื่อเขาไหมกับลูกจะได้รู้ไง เขาจะได้เข้าใจผู้หญิงไง
โอ้โหทุกคนแม่งโคตรหนักเลยอันนี้สมมติเด็กใช่ไหม
อืม อืม อ่ะ
บุ๊
เอาเธอแพ้ท้องเหรอ
มันแน่นคุณกินมา เฮ้ยมันขึ้นตรงๆไม่ได้แล้วเนี่ยพูดจริง
ดูท่า
ขึ้นลำบาก เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงๆให้ดูนะ เนี่ยมันติดขาเนี่ย พุงเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราต้องอ้าขาอย่างเงี้ยคือเราก้าวไม่ได้เนี่ย
อืม
ก้าวไม่ได้เลย มันต้องขึ้นอย่างเงี้ย
เอาได้เหรอ พอไหม
เป็นเพนกวินอยู่ตอนนี้
ได้อยู่
มา
นี่แค่ขึ้นชั้นสอง
ที่รักเป็นไร ยังไม่ได้เริ่มเลยมาทุกคนเดี๋ยวเราจะไม่ให้คิวเป็นคนท้อง1 วันอันนี้นมหนักไหม
หนักมาก
ทุกคนตามไปดูที่ช่อง Eoirndaime ค่ะ
ตายตายกูตาย กูขยับไม่ได้ ใครก็ได้ช่วยกูที ไอ้ยี่ก็ขยับไม่ได้จริง อย่ามีอะไรจับตรงนี้เลย
เข้าใจไหมคนท้องอ่ะเป็นอย่างนี้แหละเธอ